สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำ transition อีกสักหนึ่งตัวนะครับ transition ที่เราจะทำในวันนี้นะครับเขาอาจจะเรียกกันว่า whip pan หรืออาจจะ pan whip อะไรอย่างงี้นะครับก็จะเป็นการเหมือนแบบเลื่อนภาพวิดีโอของเรานะครับแล้วก็เลื่อนอีกอันนึงมาแทนที่อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูแล้วกันนะครับก็จะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ ก็คลิปนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ก็จะเป็น transition whip pan หรือ pan whip นั่นแหละก็มาดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันนะจะเป็น 2 คลิปนี้นะ transition นี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่จริงๆแล้วบางคนอาจจะทำด้วยวิธีอื่น เอฟเฟกต์อื่นนะ แต่ที่ผมจะมาทำคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายมากนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะตัดคลิปอย่างนี้นะ คลิปชนกันแล้วนะ แล้วก็มาที่ Effect นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรง Video Transition นะครับ มาในส่วนของสไลด์นะครับ แล้วก็ส่วนของคำว่า Push นะ ให้เพื่อนๆลากคำว่า Push นะ มาใส่ตรงระหว่างคลิปเราเลย มันก็คือ Transition Push นี่เองนะ มันก็จะเป็น Transition แบบนี้นะ เลื่อนไปอย่างนี้ นี่ แต่ที่พิเศษที่เราจะทำเพิ่มขึ้นมาก็คือเหมือนเราจะใส่แบบความเบลอให้มันอะให้มันเหมือนแบบมี motion blur นะ มันก็จะไม่ได้เป็นการเลื่อนสไลด์ธรรมดาปกตินะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่แท็บโปรเจกต์ของเราปกตินะ แล้วก็คลิกขวานะครับ new item นะครับ แล้วก็มาที่ adjustment layer นะ กดโอเคไปเลย แล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยผมบอกนิดนึงแล้วกันก็คือไอ้ transition เนี้ยเพื่อนๆลากมาเนี่ยมันอาจจะนานนะ ลองเล่นดูเนี่ย อย่างเงี้ยมันอาจจะนาน เพราะว่ามันเป็นประมาณ 1 วินะ มันน่าจะนานไป เพื่อนๆอาจจะอยากให้มันเร็วกว่านี้ เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกที่ตัว transition มันขึ้นมานะ ผมอาจจะเอาแค่สัก 10 เฟรมนะ เพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะ 10 พิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะ ดับเบิลคลิกมาพิมพ์ 10 กด enter ไปเลย แบบรวดเร็วนะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลาก adjustment layer ที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นี้นะ มาครอบไอ้ตรง transition ของเราเลยนะ แล้วเราก็กดตัว C ที่คีย์บอร์ดตัดพอดีกับ transition ที่เราใส่เลย แล้วกดตัว V ลบข้างหลังออก เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาที่ Video Effect นะครับ แล้วก็มาที่ Blur นะครับ แล้วก็มาที่ Directional Blur นะ ลากมาใส่เลยครับ ผมแนะนำนิดนึงแล้วกัน ก็คือไอ้ Transition ที่เราใส่เนี่ย มันสามารถเลือกทิศทางได้นะ ก็คือไอ้ Transition Push เนี่ย เพื่อนๆก็กดมันขึ้นมา แล้วก็มาที่ Effect Control นะครับ แล้วก็เนี่ย ตรงนี้มันจะมี 4 ทิศทางเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาทิศทางไหน ค่าดั้งเดิมมันเนี่ย มันจะจากซ้ายไปขวานะ เพื่อนๆสามารถกดทางขวาเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเนี่ย กดขวามือ มันก็จะเป็นจากขวาไปซ้ายนะ อย่างนี้ หรือจะเป็นบนลงล่างก็ได้ ก็กดข้างบน แล้วมันก็จะบนลงล่าง ลองเล่นดูนิดนึง นี่ มันก็จะบนลงล่างอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมอาจจะลองเป็นซ้ายไปขวาแล้วกัน ผมก็ติ๊กที่เดิมนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซ้ายไปขวา ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน แต่คือผมแนะนำไว้เฉยๆนะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ adjustment layer นะครับ แล้วก็มาที่ effect control แล้วก็มาที่ effect ที่เราใส่เนี่ย directional blur นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ transition เนี้ยจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ก็คือจากแนวนอนเนี่ย ให้เพื่อนๆพิมพ์ direction ไปตรงนี้นะครับ 90 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้จากแนวตั้งเนี่ยหรือจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนเนี่ยก็ให้พิมพ์ไปที่ 180 นะมันก็จะเป็นเหมือนจำลอง motion blur มันต้องมีทิศทางมันนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ผิดทิศทางมันก็จะดูหลอกตานะตรงนี้ต้องใส่ให้มันถูกทิศทางนะครับแล้วก็ blur range ตรงนี้เพื่อนๆกด toggle animation ไปเลยนะจะกดตำแหน่งไหนก็ได้นะตรงนี้กดตำแหน่งไหนก็ได้หรือเพื่อนๆอาจจะมาที่กึ่งกลางก็ได้นะแล้วก็กด toggle animation ไปเพราะว่ากดไปเสร็จแล้วเนี่ยพอได้จุด keyframe มาเนี่ยเราก็ลากไปข้างหน้า 1 จุดอยู่ดีแล้วก็กด add keyframe ขึ้นมาอีก 1 อันแล้วก็ลากไปที่หลังสุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็เลื่อนได้เลย นี่ อาจจะเอาตามใจเพื่อนๆอ่ะ แต่อย่าเยอะเกินไปเยอะเกินไปผมว่ามันก็ดูหลอกๆไปนะเดี๋ยวผมลองดูสัก 6-70 ตรงเนี้ยอ่ะประมาณนี้นะแล้วลองเล่นดูนะ เป็นไง ลองเลื่อนดูได้นะ มันเยอะมันน้อยไปก็ลองเลื่อนดู นี่ หรืออาจจะเยอะไปก็อาจจะน้อยลง ตรงนี้ถ้าเกิดมันเพื่อนๆเห็นว่า 10 เฟรมเนี่ยมันนานไปก็ double click มันขึ้นมาได้นะก็อาจจะสักลองสัก 6 เฟรม แล้วก็เลื่อนตรงเนี้ยเอาเส้น playhead มาไว้ที่ transition นะแล้วก็ เลื่อน keyframe มันมาอย่างนี้ แล้วก็เลื่อน keyframe มา ลองเล่นดูนะครับ มันก็อาจจะเร็วไปนิดนึงผมอาจเอาสัก8เฟรมแล้วกันนะ8เฟรม8เฟรม นะกำลังดูดีนะคือ transition พวกนี้เพื่อนๆทำเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปทำ cut อื่นเนี่ยแล้วก็ไปลาก push transition มาใส่เนี่ยแล้วก็เอา adjustment layer เนี่ยไปวางครอบด้านบนได้เลยนะ adjustment layer เนี่ยเราอาจจะมาที่กึ่งกลางนะแล้วเราก็กด adjustment layer นะครับแล้วกด M ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อสร้าง mark คือจุดกึ่งกลางมันเนี่ยเวลาเพื่อนๆก๊อปไปไหนเนี่ยก็เอาไอ้จุดกึ่งกลางเนี่ยให้มันตรงกันกับตัว transition ของเราหรือตรงกับรอยต่อนะมันก็จะอยู่กึ่งกลางนะมันก็จะเป็นประมาณนี้คือแค่นี้ transition ที่เราทำในวันนี้ก็คือจบแล้วนะก็คือได้แล้วเพื่อนๆอาจจะไปหา sound effect มาลองวางดูก็ได้ ก็อาจจะลองวางไป หรืออาจจะ หา sound อะไรอย่างนี้มาวาง ก็ดูเป็นหนังแบบ ดูเป็นหนังสืบสวนไปเลยนี่ sound นี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะก็เอาจาก transition ที่เรามีเนี่ยมาดัดแปลงนิดหน่อยนะมันก็จะเกิด transition ใหม่ขึ้นมาแล้วกันนะเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปก็จะมาสอนทำอีกแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนในโปรแกรม Premiere Pro หรือสงสัยอะไรที่ผมสอนไปเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ